เกรงครับ นี่หนักกว่าการ เลื่อยไม้ทิ้งคือการ
อย่างนี้เราก็
ยกทิ้งครับ
ไม่ไหว
หลังจากที่ผมยกไปหลายท่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องมา พักเหนื่อยบ้างเหลือท่อนสุดท้ายนะครับ แบ่งให้คนอื่นยกบ้าง นี่ครับ นะครับพี่จ๋าก็ทำหน้าที่ถือมีดให้นะครับ เสียนจ้อก็ท่องคาถามือเกร็งมาแล้ว นะครับ ผมพักเหนื่อยครับ เพราะว่าผมเพิ่งยกครับนี่ครับ สองสามท่อนนี่ผมเป็นคนยกโยนลงไปเองเลยครับ
คนเดียวเลย
คนเดียวเลย นี่ครับตอนพูดนี่ยังหอบอยู่เลย เหนื่อยจริงครับเหนื่อยจริง นะครับ ล้ามาก
ให้มันอยู่ในล่างเนี่ยเหรอ
เอาครับเอาละครับนี่ครับส่งใจช่วยเต็มที่ครับ เออ สู้ครับสู้สู้ครับสู้สู้ครับสู้ครับ โอ้โห นี่ครับเอาละครับมาแล้วครับเอาละ เอาละครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โห แหมถ้าได้แรงพี่จ่ายคนนึงไปปิวแน่ครับ พอได้ครับ หลบได้อยู่หลบได้อยู่ครับ
เอาไม้ไผ่งัดไหวไหม มันคาน มันคานไม้ไผ่
ไปได้แล้วไปได้แล้ว โอเคครับเราเดินทางต่อ